สวัสดีค่ะ พบกับวิวใน Delta Force นะคะฉบับ Solo วันนี้วิวเอาคลิปสั้นๆ คัดคลิปสั้นๆ มาฝากจากใน live stream ค่ะ รับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอเป็นด่านสนามเพาะได้ไหม หืม โอ้ ไม่แล้วซื้อหวยอะไม่เคยถูกเลย แต่ขออะไรอย่างเงี้ยขอได้ งง มา เดี๋ยวเพิ่งเริ่มเล่นก็พอ ยี่สิบนาที warm ๆสำหรับเกมเกมเกมนี้นะคะ ขอแบบ เปิดหัวด้วยเกม หมา <laughs> เกมที่เราเป็นหมาสำหรับมัน Delta Force นี่มันใช้ปืนอะไรวะ มีเพื่อนเราโหลดครบหมดนะ โหลดครบทุกคน มีทุกสัมมาอาชีพ อืมฮึ อืมอืมอืม อู้ตัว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 นี่นะ ที่ที่ดีที่สุด ซึ่งไม่ได้ดีที่สุดหรอกจริงๆอะตรงเนี้ย นี่เห็นไหม เฮ้ยปืนอะไรวะเนี่ย โอ๊ย เห็นเหรอ คุณพี่เห็นหนูเหรอคะ เดี๋ยวนะ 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 คุณพี่อย่าเพิ่งเห็นหนู หนู หนูตกใจ หนูโลก อืม หมาเหรอ เวอร์มาก เฮ้ย แต่ก็มาแล้วจริงแหละ หืม แรงนะ เขาเองเพื่อน แต่ว่าอย่าเพิ่งไปเลย ฉันเอง ฉันไปอ้อมข้างหน้าดีกว่า อุ้ย นั่นเพื่อนเราใช่ปะ อืม เจ็บอ่ะ เอาไอ้หมอนี่ฉันเป็นหมอนะ เมื่อกี้เห็นคนตุยตรงนี้อ๋อ โอ้ยมึนหัว ไม่ไม่เล่นอย่างนี้ด้วยกันมึนหัว เราไปแอบตรงนี้ดีกว่าไหม มุมที่ทุกคนชอบเล่น นั่นคือมุมนี้ มาติล่า โอ้ยเฮียรถถัง ไม่ได้ชวนรถถังมา ตายสักทีดิ เออ ไม่ตายสักทีเว้ย อืม โอ้ย โดนทุกคนแย่งหมด โอ้ อะไรอ่ะ รถถังเหรอ อืม มันดีนะเนี่ย โอ้ย แต่มุมนี้มันดีมากเลยนะ โอ้ย เห็นแล้วเหรอ อุ้ยใครยิงอะไรมาเห็นนะ อ้อ เพื่อน เพื่อนตูบ เพื่อนตับ เพื่อนตื่น เดี๋ยวช่วย อืม อุ้ยใครมันยิงขยันยิงจังวะ เออเออเห็นเนาะแง่ เออ โอ้ยโอ้ยมึนหัว เพื่อนเราไปไหม เรามึนหัวมึนหัว อืม ลุกนะ คนลุกแล้วเหรอ โอ้ย เขาเห็นเราได้ไงอ่ะ เขาเห็นเราได้ไง คำถามที่ไม่ควรถาม ไอ้ ตรงนี้น่าช้อปปิ้งมาก บอกเลยช้อปปิ้ง หืม ข้างหลังเหรอ โอ้ย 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 อยู่ตรงนี้อ่ะ เห็นแล้วอ่ะ เปลี่ยนตุนอยู่อ่ะ ไม่หมอ หมอเวอร์มากตรงเนี้ย เออ โชคดี ถือว่าโชคดี หมอข้างหลังนู่น หมอหลังหมอ โอ้ย โอ้ย เห็นได้ไงอ่ะ มันจะอ๋อ จะบอกว่ามันทะลุมาเลยเหรอ ก็ทะลุมาแหละ ไปทางนี้เพื่อน ไปทางนี้เพื่อน เขาอยู่นี่ เขาอยู่นี่เพื่อน ฮึบ อ้าทำไมถึงสู้ไม่ได้ โอ้ยเขาเข้ามาแล้วอ่ะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เกิดใหม่ โอ้ยเพื่อนตั้งกฎไว้ซะดีเชียว แบบในเต็นท์น่ะ ดีมาก อืม โอ้ข้างหลัง เอ้า แล้วทำไมมัน มันมันมาชิดขวาแบบนั้นน่ะ เพื่อนไม่อยากเกิดอ่ะ เออ เอา เพื่อนไม่อยากเกิดก็หมอก็เดแต่ว่ามันต้องมีคนเฝ้ากดแน่เลยอ่ะ โอ้ย ใครมันมาแย่งหน้าที่ ขอทีหน้าถ้ำขอทำหน้าที่ เออ ยายนี้อีกแล้วว่ะ เออ ยิงมันสิ เก่งมากเพื่อน ยศสูง ยศใหญ่ โอ้ยนั่นนะ ออกไปอุ๊ย เอา โอ้ย โอ้ยเพื่อนมันบังหนาเมื่อกี้ บังเลยอ่ะ อ๋อ อืมเห็นเหรอเห็นได้ไงวะ ไอ้น็อก เห็นเพราะไอ้น็อกนี่ไงอุ้ยโลกมันหล่อจังเลยอะ เห็นเพราะไอ้น็อกนี่แหละ เพื่อนสู้ๆ เพื่อนไปตามหมอมาเร็ว โอ้ แปลว่าเป็นหมอบอทค่อนข้างเยอะ ใครมาทางซ้ายหรอ เข้าไปในนั้นแล้วอะ เอานะ เฮ้เฮ้โอ้ย ฉันไปแล้วเออ ไป โอ้ เฮ้ยคนนี้อีกแล้วเหรอคนนี้ฆ่าเราสามทีแล้วนะ คนนี้ยังโหลดไม่เสร็จอีกเหรอ ค่ะ โอ้ยจะแพ้แล้ว เอจะแพ้แล้ว เออเปิดเพลงไปเลย งงไม่รู้ทำทำไม มันเร็วมากเลยว่ะ เพื่อนก็คือล่วงอ่ะล่วงไปมะม่วงงงมาก เพื่อนเรารีบตุยเฉย ไม่แอบซ่อนตรงนี้แอบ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  มองเห็นหรือเปล่า โอ้ยคนนี้เกือบตายแล้วเนี่ย จะมาขวาด้วยโอ้ โอ้ย เอ้าตาย โอ้ยลุกหน่อยพวก เพื่อนนายอย่าถอยสิ เออถอยก็ได้ แม่งเอ้ย หมอมันวิ่งยัวเยียจังวะ นั่นมาดิเขาจะเป็นกระสุนได้เร็วกว่ากัน อืม ช่วยหน่อย ขอบคุณนะ เคียมันไม่ได้อะมันหมดแล้วกระสุนเอาไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเรามันด่านหน้านี่หว่าลืม ขอบคุณนะ ไปเพื่อนลุก ฉันเองฉันจะช่วยทุกคนเอาเอาใหม่ฉันจะช่วยทุกคนเอาใหม่ โอ๊ยนี่หน้าเลยหน้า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 เออ อืมโอ้ยชิตดอเออ อย่ามาจ่อแบบนี้ได้ไหมอะไม่น่ารักเลย ก็ยังกลับมาอยู่ อืม โอ้ยลืมลืมขึ้นสคบ เพื่อนมันไปไม่ได้อะเพื่อน เพื่อนอยากไปแต่มันไปไม่ได้ อย่านะ เอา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 ไอ้ลอยไอ้ลอยไอ้ลอยอะโอ้โหทำไมลอยมันแตกแตกหน่อมาไว้ลอย เฮ้ยไม่มีใครอยู่ตรงนี้เลยเกินไป เขาไปไหนกันหมดแล้ว อืมอืมเขาไปเข้า บี สอง กันหมดแล้วไป บี สอง ดีกว่า เหนื่อยจะ เกิดชุบ อ๋อเขาอยู่ตรงนี้โอเค ไม่ได้พูดแล้วกัน อืม เขาไป บี สอง แล้ว อ้าวเพื่อน <laughs> ตกใจหมดเลย ไม่กูเลยหรือเปล่า เพื่อนมันจะไม่ทันกันหนาถ้าอย่างเงี้ย ตุงตุงตุง อืมอ่าเจ็บนายน้องกลงให้ ไม่ได้อยู่ตรงนี้ดิเพื่อนโอ้แล้วทำไมเรายิงไม่โดนเรานอนเฉยๆด้วยนะ ไอ้น้องเมื่อกี้อยู่ไหน ไอ้น้องเมื่อกี้ไปแล้วเหรอแรงนะ อืม อืม ว่าทางนี้ทางนี้ นี่ทางนี้ ให้มีเพื่อน เฮ้ยฉันเห็นเท้ามัน เอา เอากำลังจะพูดฉันเห็นเท้ามัน อาชีพบิลิบลาด เอ้ย อุ้ยแล้วมันไม่มีใครอยู่ บี สอง อ่ะ คือเขาไปไหนกันหมดอะเขาวิ่งมาอยู่เหรอ มันถึงแบบระยะเวลาเนี่ยเห็นไหมเขาตายมันวิ่งไม่ทันน่ะ งั้นต้องไป B จะทันไหม ว้าย ยิงผู้ใดนอ อืม เอาแล้วทำไมเพื่อนตายตั้งแต่ตอนนี้งง เพื่อนตายได้ไงวะ อืม ไกลไปไหมปืนเราอะ ไม่ได้ไกลขนาดนั้นนะปืน เข้าบ้านนี้แล้วนะ โอ้ มันขึ้นสโคปบ่ทัน มันสโคปไม่ทัน อุ้ยเพื่อน โอ้ยอยากอ่านชื่อเพื่อนจังว่าซิโตย่า มันเข้ามาแล้วนะเพื่อนเมื่อกี้ โอ้ย ท่านผู้ชมอันนี้เมื่อกี้ตกใจ ตกใจแบบตกใจจริง ไม่ได้ตกใจแบบล้อเล่น ไม่ได้มุกไม่ได้แบบว่า แสดง อืม เข้าใจไปเนี่ย โอ้ย อะไรนักหนานั่นเหรอเพื่อน เอ๊ะ โอเค โอเค โอ้โห ทำไมตรงนี้มันโล่งแล้วอะ โอ้ยไม่มีอะไรแล้วอะทางนี้แล้วกัน หุยเชี่ยตกใจ อืม เพื่อนซ้าย เพื่อนซ้าย เพื่อน ซ้ายเด้อ ซ้ายใครอะ ซ้าย ซ้ายเพื่อนแล้วกัน ขวาเรา ขวา เพื่อน ขวา อ่า โอเค อืม ลุก คุณ ข้างหลังเรามีเปล่า โอเค นี่ ปืนมันโผล่มาเนี่ย อันไหน ยังไม่ตายก็ อืม โอ้โห โอเค โอเค โทษ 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 โอ้ย ตายอ่ะ ซิกิชุก ซิกิชุก ชื่อเพื่อนน่ารักอ่ะ เพื่อน เอางี้ไหม ไปกันไหม ไป ถอยหลังหน่อย เออ โอ้ บนหัวเหรอ หุยไกลมากคุณพี่ไกลมากคุณพี่ไกลมากๆ ไปอยู่กับพี่ แบบโอ้โหนี่เราอยู่ไหนอะอ๋อเราอยู่ข้างหลัง โอเคเรามา พวกปีกนี่ มันนะ เอ้าช่วยกันแล้วเหรอไม่บอกเหรอ นี่ เอ้าเขาไม่ได้อยู่ตรงนี้เหรอ เนี่ย เนี่ยจำได้ว่าอยู่ตรงเนี้ย เอาเราแม่งก็มาข้างหน้าอยู่ดีโอ้ยเชี่ยเชี่ย เฮ้ยเพื่อน อันนี้เพื่อนเอาคะแนนนะ เออเออเออไอหมอนี่ไอหมอนี่ อืม โหโอ้ ธนู อืม ไปไปได้อีกไปได้อีกไปได้อีก ไอ้เฮียไม่โดนสักนัด แล้วพูดว่าไปได้อีกไปได้อีก แต่ไม่โดนสักนัดเลย ดูนโซฟาแล้วเนี่ย อืม โดนอะไรอะโซนิกเหรอหุยไอ้หมอนี่ หุย มุมหนูดีนะคุณหมอคุณพี่หนูบอกเลยโอ้ย skin สวยซะด้วยเวรกรรมโมโหว่ะ เอาเลือดไปเลยอ้าวเพื่อน เพื่อนทำไมทำแบบเนี้ย ขึ้นข้างบนเถอะเออเออเออโอ้โห ไม่ดี โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยลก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  เพื่อน แต่มู position นั้นดีนะเพื่อน เดี๋ยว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 โอ้โอ้โอ้เพื่อนเพื่อนในบ้านเพื่อนในบ้านเพื่อนในบ้าน อือหือมีกฎแน่เลยในเนี้ย ยิงมันเจง ยิงมันเจงพี่ไก่ อยู่บ้านซ้ายเนี่ยอยู่บ้านซ้าย ไอ้ด็อกไอ้ด็อกมึงเอาโอ้ยด็อก มีคนวิ่งเข้ามาหรือเปล่า อยู่ตรงนี้อีกแล้ว อืม เอานะแป๊บนึงเหนื่อย อ่าลุกขึ้นไปเหนื่อยพูดว่าเหนื่อย มันต้องมีคนแอบตรงนี้แน่เลยอ่ะ อ๋ออ๋อนั่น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 โอ้ลิ้นรัวเลยนั่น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  นี่นี่นี่ ไอหมอนั่นอ๋อไอหมอนั่นมันตุยแล้ว อ่ากระสุนหมด เพื่อนลุก อย่าทำแบบนี้เพื่อนไปทางนู้นหันไป อืออย่าฆ่าเพื่อนกูชุบมากับมือ เพื่อนออกมา อืม โอ้ยนั่นนั่นนั่น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ ไม่โดนไม่ตายอ่ะ ยิงยังไงให้ไม่ตายวะ น่าจะเข้าทางนี้แล้วเปล่า เขาอ๋อเห็นหรอโหนี่เอาตัวหลบแบบเบี่ยงตัวหลบอะของจริงไม่ให้มึงเห็นหรอกอยู่ตรงนี้ เฮ้ย อย่า โอ้ย โอ้ยมีคนวางแล้วเนี่ยกระสุน โอ้ย ตาเอ๋เหรอ โอ้ยไม่ไม่ไม่ขอขอเข้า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 บ้านขอเข้าบ้านหน่อยอุ้ย ตานี่อ๋อรถรถรถ เดี๋ยวนะ ปีกซ้ายก็แปลกๆไหมตรงนั้นอะเออ อ๋อ อุ้ย อืม มาอีกแล้วมาอีกหนึ่งเว็บ โอเคสเปรย์เลยแล้วกัน เอาคุณพี่ไม่รอหนงเลยสักนิดเดียว โอ้ยเฮียวิ่งไปเจอเขา อืมหลบก่อนหลบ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 กำบังน้อย อืมทำไมอะ เดี๋ยว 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 เราทำไมไม่ยิงต่อ เข้ามาแล้ว ไหล ไหลแล้ว เอาใหม่ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ก่อนที่เราจะไปทำแป้งแรป เราต้องยิงก่อน โอ้ยจะวิ่งชน อาชิลิปลาด อยากพูดได้ถูกว่ะ อ่า ไป ไปหน้าข้างหน้าหน่อย หมอ โอ้โห ตึกแม่งแบบพังจนแบบ โอ้ยไม่รู้จะพังไงแล้วอ่ะ ก็คือเรามันเหนียวแน่นหนึบมาก ระเบิด ชิบหาย แม่งระเบิดตลอดเวลาเลยอ่ะ สี่ศูนย์แล้วนะคนเนี้ย แป๊บ มันแม่งหนีทางนี้แน่เลยเมื่อกี้เห็น อยู่นี่ แป๊บ เพื่อนเอามันหน่อยเพื่อน <laughs> เพื่อนจัดการมันหน่อยไม่ไหวแล้ว ไอ้หมอได้ปะ เอาเฮียตกใจ เพื่อนจัดการมันหน่อย ไอ้หมอนั่นมันยิงฉันสี่ศูนย์แล้วเพื่อน อุ้ย แค้น โอ้ยทำไมยิงไม่ตายอ่ะ อุ้ยอุ้ยเกินแกเกินแกก็เกินไป เกินทำไรอ่ะแกทำอะไรอยู่ตรงเนี้ย อุ้ยแกคนแกคนเหมาเยอะอยู่นะ อืมไอหมอนี่ ถึงกับต้องวาง เมาส์และชี้หน้าไอหมอนี่ อืม มันไม่มันเคี้ยวอ่ะ <laughs> เกินไอแกก็หมั่นเคี้ยวเกินแกก็อ่า แกก็ไม่หลบเลยหมั่นเคี้ยวอ่ะ ไอภาษาจีน ลองช็อตไปเลยหนึ่งที แป๊บหนึ่งนะ โอ้ลงไปเถอะตรงนั้นอะ แบบลงลงไกลอะ เพื่อนชู้ๆอีกนิดเดียว กำแพงบ้านจะแตกแล้ว อะไร อย่ายก จบแล้วเกมต่อไปเป็นเกม Rap House Simulator นะคะท่านผู้ชม ขอบคุณสำหรับ ยี่สิบหก นาที อืม น่ะ ไอหมอนั่น <laughs> ยิงเหมือนคนบ้าปะ ยิงแบบ เออ เออ ยิงแบบ เอาก็เออ สมกับที่ไม่ได้มายิงนานเหลือเกิน ค่ะ จบแล้วนะคะสำหรับคลิปจาก Delta Force นะคะ ก็ หวังว่าจะสนุกกันนะคะ แล้วก็ขออภัยที่ขยับเมาส์ดัง แล้วก็เสียงแบบกระแทกของไมโครโฟนมันทำให้ดังหึ่งหึ่งตลอดเวลา ขอโทษด้วย ขอบคุณมากที่ติดตามนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ